สวัสดีครับ <coughs> พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้ควายมันขึ้น ให้เพิ่นมาสมเทียมให้ครับ เป็นควายงาม แม่พารวยครับ เขาคอกผสมเรียบร้อย รอ
ทำได้บ่เห็น
รอผสม
เอามาโทรศัพท์ผมไปให้
ค่ำแล้วไก่ก็ยังบ่นอนอยู่ หาหม้องนอน
อบตแดงหันขายให้หมอเกียรติลำละเก้าบาทหักเงาได้สองชัวสามชัวคุณ
สี่สิบบาทมันเนี่ยเรียนก็อย่างนี้
ว่าวัน มันอบตแดงขายให้หมอหมอเปลี่ยนไงให้มาให้ทางล่างขนาด รถหกล้อยังเปิดตักท้ายก็ได้ของมันเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนี้ อยู่ไม่เอออยู่โห่งไหน ของเขาบอกกล้วยน่ะ เขาขายแล้วมันเศร้าบาท อืม ลำละสี่สิบบาทในห้าฝาตู้เห็นลำเงาบอกเปลี่ยนเม็ดกิน ทั้งห้องเสาทั้งเสาคนใหญ่ไปเราเราขายลำละสี่สิบบาทนะเฮ้ยเลย
มันโฆษณาว่าโอ้ยเป็น
อาดลาดอยู่ งามแท้
มาว่า
ยาวก็ยาว
ก็เต็มโจ้งอยู่ เนี่ย
อัน แค่สามเดือนเดี๋ยวนี้มันหลังมาเลย
กำลัง กำลังเลือกน้ำเชื้อครับ
เขาบอกจากว่าหาซื้อมาอยู่ค้าเขาบอกตอนนั้นอบตอบตแดง ได้พอสามหมดซื้อ
ผมเชื่อได้แต่มันหนองถิ่นนะบัวอะไร โอ้
ไม่ได้ตัด
ไปซื้อเขาพวกมาซื้อซื้อหัวมันซื้อ แบกหัวให้มันได้เนาะ แต่ผู้เดียวบ่ได้เลย แบกหัวให้หัวให้
ไปในแต่เรามันใจเย็นแล้วแม่เงินดึงไปบ่แม่นว่าคืออยู่อากาศบ่รู้บ่เอาเข้าไปจักสิถือหรือบ่ถือ พวกลูกอ่ะอันนี้เราเอาจนปล่อยยา เดี๋ยวนี้เมื่อสภาพเราบ่แอดเด้ผมมีคนโทรหาเราอยู่อากาศเดี๋ยวนี้ แต่ก็เขาก็ได้เงินเขาก็บ่ได้หน่อยเนาะ มันบ่แม่นตามยุคตามสมัยมัน
ทางนั้นทางนี้
วันนี้มัน คันบ่มีลูกมีหยังมาโซ่มาโปรโมทมันคือบ่ดังเลยคือเขาผู้หญิงน่ะ เออ ทางเจริญไปหน้าห้างลงเสร็จลงไล่ลงอย่างส่งไปวันนี้ห้างอ้างกันวันนี้ แล้วไปเก็บเห็ดน่ะนะเอ้ยสิว่าอยู่ใจจะเข้าเห็ดเนี่ย เออ ลงเสร็จลงอย่างอ้างงูตัว
เสื้อเจ้าน่ะโหคือบ่เอาออกไก่นั่นน่ะ ยามมันนอนค้อนก็ได้
หัวห้องไหนอัน
นอนอย่างนี้เอาออกกันนะเสื้อเนี่ยไก่ง้อยทั้งเสื้อพุ่น
สองมือขึ้นไปฮะโอ้มันตายเลยหัวน้อยเราเราบ่สน
ใครบ่ได้ออกมาเบิดคนเนี้ย
ฮะ
งวดนั้นที่กินมันมีสม
ยังอยู่ในบ้านอยู่ บ่ได้ออกมาเบิดอยู่
เอาลูกชายบ่ลิเดี๋ยวนี้
ฮะลูกชายแล้วนี่ลูกชายผม
บ่ เอาบ่
ลูกชายผมน่ะลูกชายผม
เมื่อนั้นนั่น หยัง ลูกสาวบ่ฮะ มันไปอยู่ร้านนั่นหมอนั่นนะมื้อนั้นนะอั่น กับลูกกับลูกน้อยเพิ่นน่ะนะเอาเงินให้มันอยู่ ฟังไอ้ สง สงกรานต์
ขึ้นจนได้เนาะ
เมื่อกี้นี่บ่ <laughs>
โอ้ยตีเปื่อยมันอีก
มันว่ามันลูกผลิตใช่ป่ะ
อืม
แม่นเหรอวะลูกสาวกับพี่เหรอวะ
เปื่อยมัน
เออมันมาลูกน้อยมาน้ำดอก
กินเหล้าเก่งก็อย่างตัวพาไปออก
อยู่ร้านนั่นก๋วยเตี๋ยวเห็นไหม
พาไปออกเหล้าหรอก
บ่
บ่ไหวกินเหล้าเก่งก็พอ
ว้าวเลย
โอ้
เออ
ไปออกเหล้าแล้วดิ
เออ กับลูกเราเงินเนี่ยมันมันอยู่ไปซื้อขนมเลยล่ะได้ขนม
เลี้ยงที่มือมันเลี้ยงได้คอกมันระบอได้ซื้อแต่ก่อนจะปล่อยไปทุ่งแล้ว
โอ้ยมีหูบาดไฟอยู่ใส่เข้ามา
เอาไฟมาส่องให้เพิ่นแหน่หั่น ไฟเอาแบตน่ะ
เอาบอกแป๊บไปดูนิด มันตัวนี้เลย
ถือบ่บ่แม่นไปถือเพชรลำโขงเด้
เออเป็นผู้ชุบ มันจะคือกันคนละสองร้อย
<laughs> แฮ่งราคาแพงเด้บาดนี้ไอ้ตัวนั้น
แม่นบ่ครับ สยามบ่อ่านเลยคือตาดี ตัวน้อย
ปิยะรัตนฟาร์ม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ควายควายงาม
เบิ่งตัวแรกนี่เป็นหยัง
สร้อยสัตว์
ใส่สัตว์โอบ่แม่นใส่สัตว์แพง เออใส่สัตว์มันก็สั่นเนาะ อยู่นี่มันสิมี
ห้าพันให้เขาอยู่นี่
ตัวนี้มันเป็นเพชรลำโพงนะเป็นสีเหลืองนี่สีส้ม
ห้าพัน
สีส้มมันอยู่ล็อกแรกได้ระบาดได้นะ เขาลงล็อกได้ให้เนาะแบบนี้ เอาน้ำเชื่อมามันเขาลงแรกได้ให้ว่า บ่แม่นนะตัวนี้ อันนี้เป็นงัว โอ้ยมันเริ่มออกจากถังใหญ่ซะบ่เนาะบาดนี้เนาะ มันอยู่ในถังใหญ่แท้ๆ เริ่มออกอันนี้ก็แม่นนี่เก่าจะเลื่อนมันก็เปลี่ยนมาเลย
หึ
อันนี้ก็งัวนี่ โอ้ยย่านเริ่มออกจากถังใหญ่อยู่มันมีถังใหญ่อยู่เรือนน่ะนะ ถังใหญ่ที่เอาไปซื้อ ถังสามสิบห้าลิตรที่แบกไปซื้อ เบิ่งดูครับมันอ่านให้ดูนี่ อิหยังอันนี้
อิหยังทอง
ท้อง
ทอง ทองอิหยังทองฟ้าบ่
เบิ่งเบิ่งอีกตัวหนึ่ง
ควายงาม
เบิ่งอีกตัวหนึ่งเบิ่งอีกตัวหนึ่ง
หนังสือก็บ่ชัดหั้นนะ
พายุ
พายุอ่ะบ่แม่น
ครับ
พายุ พายุแบบบ่แม่น โอ้ยย้านเอา อยู่ในฝุ่นอีหลีอยู่ มันอยู่ในถังใหญ่อะนะเพิ่งเอามา
อืม
เพราะว่ามันมีถังสามสิบห้าลิตรไปเอาตัวนั้นไปเติมน้ำจะเหลวอะนะเอาใส่ตัวนั้นมา เริ่มเอา เริ่มเอาลงถังน้อย โอ้ยย้านแม่นอยู่ อ้าวมันเอาตัวใดมาราคาซ้ำกันเอาเบิ่มแม่งครับ
โอ้ถามผู้เพิ่นจ่ายเงิน
เอาเบิ่มเป็นจังได เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันมีอีกตัวนึง
เบิ่ม
เอออยู่อยู่อยู่แหลกนี่อยู่แหลกนี่อยู่แหลกนี่ จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้วอยู่แหลกนี่ อยู่แหลกนี่แหลกนี่
มันหยังซั่นห่อหลอดไว้อยู่นี่
นี่ตัวนี้แท้ๆ นึกออก ครับอ่าน แม่นตัวนี้แท้ๆ เนาะ
สยามบ่
เออสยามปงอิหยังปงปรุงสยาม
ปังแน่ถูกต้องตัวนี้แหละ
ปังสยาม
ปังปังสยามเออแม่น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 ครับ
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้ตัวนี้
แม่นครับ
ตัวนี้แหละ
อ่าตัวนี้ มันอยู่แบบนี้ เอา สี่แรกมันแล้ววัน มันอยู่น้ำมัน อยู่น้ำกันกับอัน เบิ่มจูเนียร์ ดีตัวนี้บ่ผิดหวังถึงถึงถึงมันสิบ่เคยถ่ายทอดก็ตามแต่มันก็ชนะ ได้แชมป์มาจากอุทัยเลยนะบางนี้บ่มันแชมป์น้ำมูนี่เด้ บ่มันแชมป์น้ำร้อยเอ็ดสุรินทร์มูนี่เด้ บางนี้ เจ้าของเขาเนี่ยเป็นเจ้าของที่เขาไปเติมน้ำเจนเหลวนี่ เป็นกล้วยเขาจริงๆเลยตัวนี้
เนี่ยต้องตกรถมันบ่ถูกจักมันได้เอาซ้ำตีเขาตีเฮี้ยเขามาหาที่ห้องรถ
ที่เขาไปซื้อน้ำเชื่ออยู่บางคน
ตีได้ตีเฮี้ยเขามาให้
เขาคนขอนแก่นพุ่น
บ่ฮู้เพิ่นมาเว้าให้ฟัง นี่แหละจั่งได้รู้ ว่าซั้นแต่เว็นแล้ว
อ๋อ เสียเวลาเขาอะไรเวลา เขาที่จะต้องทำที่ไหน
อีหยัง
เอาถังน้ำเชื้อ
ควนทวนๆ
เอาไฮโดรเจนเหลวเลยนี่น่ะ ไอน้ำแข็งไอร้อน
ดีครับ ให้ดูเจนเหลียว
เออ
อันที่เขาเฮ็ดเอฟเฟกต์อยู่หน้าเวทีเห็นควนทวนๆไงนี่แหละอันนี้แหละนี่ อันนี้แหละเออ
เป็นมืดๆวะ
บวก
ไฟบ่
ได้บ่ยันบ่
ยันหยังกันไว้แล้ว
ครับลองสอดสอดให้ช่องนี้ดิ สอดไม่สอดให้ไม่นะ
มาสอนไหม
ไม่ไม่สอนไหม
สอดช่อง
ทีมทีมสอนไหมนะครับ
มาสอนไหมวะเนี่ย
เอา ไฟกับบุ้งเนาะ
โอ้อันนั้นลอกคอนไว้ติเอามาอย่างเกี่ยวให้เรา
นี่ลงนี่ไม่ธรรมดาดงเนี่ยจะเป็นตัวดินอยู่รถดงในห้านี่ก็ได้
พ่อแหมคนขึ้นข้างเนาะผมจึงเลย ปันบ่เคยพ่อของอีเถื่อนะมึงเนาะ
อืม
เป็นไดพ่อก็แคนผู้เมียนที
ไปไว้ มืดแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยค่ำแล้ว
โอ้ยฮันระวังเขาหลอด
บ่
ดีหลอดยังอยู่สุด เขามาขนาดนั้นสวมยามนี่มันเย็น
เอาเสื้อเจ้าออกนะผมบังไฟเพิ่นส่องมานี่นะ
บ่ฮ้อนบ่ มันติดไว้พอ
อ่า
ไม่เสีย
ช่วงโมเดลเป็นเท่าเดิม
มันบ่ได้ใส่ไฟอยู่แล้วเรา
เออหลานเฮ็ดแตกค่ะนะ
ใส่ความรู้สึกอยู่แล้ว
อืม
โอ้มันสิขึ้นอีหลีเนาะอันมันบางมันให้เฮาบายมันเนาะ
โอ้ยคันว่ามัน มันติดในคันว่ามันบ่อันนั้นแน่มันดิ้นมันโกงสิพังตัวคอกอะ
มันคุ้นเคยแล้วเนาะ
ลูกมันขึ้น มันบ่ค่อยอยากนั่นอยากติดแต่ว่าคำว่ามันฮ้อง แม่นเลย
มันห้องสองเทื่อมื้อนี่ก็ว่าผมก็ว่ามันบ่ติด
นะ
ถ้าว่าควายติดมันบ่ฮ้อง
คือมันบ่เงียบเลย
อืม
สามสิบสี่ สามสิบห้า องศา
สามสิบห้าไม่เกินสามสิบเจ็ด
ไปหน้าฝนบ่ได้เที่ยวเขาอบรมบ่ได้น้องคนน่ะอัน
อือ
ผู้เรียนช่วงนี้
<laughs> เมื่อนี่จะไปเป็นเรียกก่อนอบรมด้วยเทศบาลว่าใหญ่
แม่นหลอดนี่บ่ครับ
เอาหมอไปพองวนแย่งแหละ
เรื่องยาเสพติด
บ่
แม่
ตัวนี้นะ
รอดนี้รอดนี้
เอาปลาไปที่หยัง
นั่นรอดนี้รอดนี้
ตัวนี้แหละ
อยู่แล้วก็เบิ่มนี่
แย่งให้เพิ่น
เบิ่มจูเนียร์นี่
เห็นแล้วเดี๋ยวเบิ่ง
นั่นดิหลอดสีส้ม
ไปเล่นดนตรีให้ได้หน่อยฟังอยู่ล่ะมื้อนี้ เล่นกีตาร์ให้หน่อยครับ
ทำการแช่น้ำอุ่นครับ
บ่หลายแล้ว คนออกเทื่อละถ้วยนี่บ่อยากติดบ่ให้แล้ว <laughs> อันนี้ว่าจะก้อยใส่บ่เฮ้ย คนเป็นราคาคืออันหนองง่วงควายแค่ไหนเนาะ
ไปอยู่ทั่วซาอุคนน่ะ มองเขาว่าแต่งงานผู้ชาย
ท่าน ยายเหรอ ใช้รูปมันเรียกมาเอามาแม่ รูปเจ้าได้ <laughs> เขาบ่ยึดติดนั่นนั่นให้ได้ อันเจ้าเรียกเอาตัวสมมาน่ะ กระดิษไว้ใส่แล้วกระดิษนั่นบ่
แม่บ่ทันกันนั่นนะ
เอามาพี่ได้บ่ดีประดับประดาให้เด้
มาหลายๆอันนั่นมาเออ บ่ไม่ตู่เลยว่าแต่
เลือกถึงแล้วตัวนี้ ถึงจะกล้วยไม้ก็ตาม แต่ว่าคุณภาพเด้อกล้วยตัวนี้
โอ้ยเดี๋ยวมันคือมันสั่นคือมันแฉะอยู่
จะได้เอาอะไรไปให้อีควรจักอันอยู่ดอก <laughs> ถุงมือนี่แหละมันมักเล่น
คือมันสั่นคือมันแฉะนี่เฮ้ย
อาจจะไว้เราเราเราจะมาติดอันนั่นหลอดไว้น้ำ
อืมเอาดิ
กูมือขายใบขายแต่ใบกับหลอดกูมือนี่
เอาสักจับหางเลยนะครับ
เขาบ่มีนี่เขาเว่าปานใดเขาก็บ่เชื่อจับหางครับ
ทิมจับ ปังสยามนะครับ
ไปแย่
ควายใหม่
เออเพื่อนบวมไม่ดีเลย
รวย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 
เอาจริงเด้อบาดเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
เขาเหนื่อยเขาบ่าย
รวยรวยรวยลูกรวยรวยอยู่อยู่อยู่
แม่เขาติดรู้ว่าเราเขา
คำหาหม่องนี้เนี่ย คำหามาดูดีกว่า
จูงไปจูงมาพอพันหมอสีขายบ่ออกดอกของหมอสีบ่มีผู้ผสมน้ำทานดอก คนเก่งก็คุ้ยเฮ้
มันขึ้นมันเคย
ว่ามันถึงก็ไม่สิเดินไหนเฮ็ดตัว
โอ้ยก็ดูเรื่องตัวที่ใจโคตรๆเขาด้วย บัดน้ำปล่อยน้ำมันหลังตัวหลังคนของตรงเลย หลังเพิ่น น้ำบ่เขาคักเราบ่ได้ปล่อยได้ยาเพราะว่ารายการแล้วแล้วบัดนี้ก็ได้ตลอด
โอ้ย
เออ
เลเซอร์ที่นั่น
มันคนเลยสิ
มันไปบ่นั่นแหละไปทางที่บนนี้
เอาจนเป๊ะหุ่นเรายังบ่ได้ปล่อยยาเลย
บ่ได้กินหลายเด้
บ่พลาดจะตัวได้มาส่งบ่ได้ส่งสองซ้อนสองเสียที่จะ
กำลังหามดลูก
หมออดนี้ได้โทรนำบ่อยู่
ไปสิบนอยู่แล้ว สิบนอยู่เนี่ยขนาดอยู่สี่บน เป็นไฟนะ โซลาร์เซลล์ เป็นไฟโซลาร์ บ่หลาย
หนังบินขึ้นน้ำมูบ่ได้บ่ตัวนี้
ตัวนั้นเนี่ยมันบ่เปิดก็รอบเดินนะ รอบสองรอบ
เนี่ย
แต่ที่เราก็ได้ มันหลายมากอีก แม่มันเลยหลาย
คักเนาะเนี่ย การ เนี่ยไป
อืม
ขักก็เอาแบบ
แล้ว ท่านห้องตัวยาวสั้นมันจะนอนเดือดไกลเลย
ไป
นี่เนื้อแมน
เรียบร้อยครับ
น้ำหวดให้มันเองเด้อ
น้ำแข็งหวดมันอยู่นี่นี่เลย
ไปไหนบ่ลูกมันพ่อแม่น
อืม
ยังดีอยู่บ่
โอเคอยู่เออ
บ่คนบ่โค้งบ่
บ่ขวดกล้วยขึ้นมาสิบ่ใครขวดเออ บ่คืองูแต่ว่ามันลูกกล้วยเดียวได้น้อยๆ
อ๋อ
ขนาดบ่ขวดใครขวด กล้วย
เดี๋ยวฟ้าวมันค้าไม้น้ำเพิ่นคัดอยู่พุ่นน่ะอันนี้ก็ได้เพิ่นยังบ่ปลดเชือกปลดหยังอยู่
นั่น
โอ้ย
เดี๋ยวน้ำเย็นน้ำหอยมันน้ำน้ำคงอยากน้ำเค็ม
บ่ได้แก้เชือกบ่
ไว้มันแก้เสียมัดเสียของนั่น
ลมอยู่บ่ แก้เชือกมัดเลยแม่
เดี๋ยวจะพาจะพาแกะ ถอดตรงนี้
ดึง
เจ้าบ่ได้มัดไว้บ่
มันมาก้อนตอกมาเลย
บอกเอาความต่อนะมันมันเหน็บลง
ก้อนตอก
ขอนไว้
มันเหน็บลง ไปดันไม่นะ
มันเข้าช่องแคบมันบ่เข้าคือนั่น
ไปดันเลยนะ ถึงแล้ว
ซุกเข้าในก็ได้เออ โอ้ย
เอาขึ้นไปไว้รถผู้ใดหาไม้มันจะลืมเด้ ไม่เคยไม่เพิ่นบอกคือไม่ บ่แม่นไม้พ่อเมียนบ่
ไม่ ไม่ประจำตำแหน่งเราดิ
บ่ได้เอาขึ้นไปส่งเราเด้เอาขึ้นไปรถผู้ใด
ควายงามปังสยาม
นะครับ
พ่อปังแปดริ้ว
ไอ้ว่า
แม่วาสนา
มึงก็ไม่ใส่จะห้อนมือมึงเรียนมึงไม่มึงเรียนของ
ตัดไว้ให้รถข่อยอะ
นั่นเนี่ยฟาร์ม
กูนี่
เห็นอยู่บ่ว่าไปใส่ไฟ อืมเอาใกล้อุบาท เขาทายอ่ะ
เอา ออกไปแล้วตัดออกก็ได้ตัวเนาะ
เอาไปจับต่ออีกนิดนึงนะ
รวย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 
มาเลยนิดนิดเลยจับ
รวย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 
แบบนี้ละ
แข้งเขาลูกแข้งเขาแข้งเขาออก
โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็
มันเก่ง
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ
แข้งแข้งแข้ง
เป็นการนั่นเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
โอเค